สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้ชมบรรยากาศยามเช้าเช้าฟ้าไม่เปิดนะคะ วันนี้ฟ้าไม่เปิด เจ้ตุ่มพาชม ทุ่งนายามเช้า <coughs> โอ้ยลมเย็นวอยๆ คืนฝนตก ลมเย็นวอยวอย บรรยากาศยามเช้า ฝนตกก็มีน้ำนิดหน่อย โอ้ยขัดมอนเยอะจังเลย ทุ่งนายามเช้าฟ้าไม่เปิดค่ะ หญ้าเยอะนะ ข้าวไม่เยอะ ขัดมอนแดงเยอะมาก บรรยากาศยามเช้าก็จะประมาณนี้ เช้านี้ที่ทุ่งนา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ ฟ้าไม่เปิดค่ะ ฟ้าไม่เปิดวันนี้ แปดโมงแล้วนะคะ บรรยากาศทุ่งนาเรายามเช้าเช้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ขอทุกคนมีความสุขค่ะ สดชื่นสมหวังร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ